โมนาชาแนลนำเสนอกุ้งลายเสือผัดผักค่ะ ก่อนอื่นสำรวจตู้เย็นนะคะ มีผักอะไรนะคะ วันนี้นะคะในตู้เย็นของเจ้าแม่นะคะ มีดอกต้นหอมนะคะอ่าที่ยังเหลืออยู่ก็เอามาล้างค่ะ ตัดตัดให้เป็นชิ้นพอดีคำค่ะ ดอกไหนที่นิ่มก็เอาออกนะคะ ดอกไหนที่ยังใช้ได้ก็เอามาตัดแล้วก็ล้างค่ะ ผักชนิดที่สองของเจ้าแม่นะคะก็คือกะหล่ำค่ะนะคะกะหล่ำปลีของเรานี่แหละนะคะ แล้วก็เอามาตัดเช่นเดียวกันค่ะ เอาพออิ่มนะคะอ่าล้างค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะอ่าล้าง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 แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ เราจะเพิ่มความหอมนะคะด้วยกระเทียมนะคะ วันนี้เป็นกระเทียมจีนนะคะ กลีบใหญ่ๆค่ะ กินเต็มคำนะคะ สักสามกลีบนะคะ แกะเปลือกออกให้เรียบร้อยนะคะ ล้างค่ะ ล้างเหมือนเดิมนะคะ ล้างให้สะอาดเลย เราเน้นล้างค่ะ <laughs> ล้างเสร็จจับลงครกนะคะ แล้วก็ตำตำตำค่ะ โขลกโขลกโขลกนะคะ ตำตำตำโขลกโขลกโขลกอ่ะตำเข้าไป ตำเข้าไป ตำเข้าไปไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เอาพอบุบก็พอจ้า เสร็จแล้วมาเปิดตัวนางเอกของเรากุ้งลายเสือ นำกระทะนะคะไปตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ วันนี้นะคะเจ้าแม่โมนาใช้เป็นน้ำมันหมูจ้า ใส่รอให้ไฟร้อนนะคะ ใส่กระเทียมลงไปผัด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 ให้หอมนะคะ หอม หอมหรือยัง เอากุ้งมาจัดเตรียมนะคะ ใส่กุ้งลงไปนะคะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดนะคะ ผัดเบาๆนะคะ อ่า เดี๋ยวกุ้งมันจะหัวออกจากกันนะคะ อ่า ผัดให้กุ้งพอสุกนะคะ พอสุกนิดนึงนะคะ ใส่ผักลงไปค่ะ ใส่ผักลงไปนะคะ ผักกะหล่ำก่อนเลยนะคะ อ่ะ ผัดค่ะ ผัดผัดให้ผักมันสะดุ้งไฟนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วใส่อะไร ใส่ผักดอกหอมลงไปค่ะ อ่า ใส่ลงไปแล้วก็ผัดนะคะ อ่า ในส่วนของเจ้าแม่โมนานะคะ จะชอบกินผักสุกๆนิ่มๆนะคะ ก็จะผัดนานหน่อยนะคะ ตักตัวกุ้งขึ้นมาไว้ด้านบนนะคะ เดี๋ยวตัวกุ้งมันจะแข็งนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ อ่า ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ วันนี้เราใส่แค่นี้ค่ะ ผัดกันต่อไปค่ะ ผัดไปเรื่อยๆให้ผักสุกนิ่มนะคะ ถ้าบ้านไหนไม่ชอบผักสุกนิ่มก็เอาขึ้นได้แล้วนะคะ อ่า รอค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตักใส่กล่องค่ะ วันนี้เราจัดเป็นสองกล่องนะคะ อ่า วันนี้เราได้สองกล่องนะคะ เพื่อเราจะเอาไปรับประทานที่โรงเรียนสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ